เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะตอนแรกว่าจะปล่อยวิ่งสักประมาณ 5:50 นะคะดูบรรยากาศแล้วเนี่ยฟ้ามันยังไม่สางนะคะเดี๋ยวขอดูฟ้าสักแป๊บนึงไม่เกิน6 โมงจะปล่อย10 กิโลนะคะ
ท่านชุมพลจุลไสยค่ะ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสสเขต1นะคะ กล่าวเปิดโครงการตามลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านนายก สุจิตตาอุสิตนายกองค์การบริหารส่วนตำบล Nasak กำนันวิมลเกิดเขาทะลุกำนันนพดลโชติรงค์ท่านผู้มีเกียรติ กับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งขอชื่นชมคณะกรรมการจัดงานหน่วยงานทุกภาคส่วน และนักวิ่งทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วม ในการเป็นผู้นำรณรงค์ด้านการออกกำลังกายด้วยการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ส่งเสริมสุขภาพ ทำให้จิตใจมีความสุขร่วมแบ่งปันสิ่งที่ดีๆกับสังคมการจัดงานในครั้งนี้จะประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการและขอขอบคุณนักวิ่งที่มาจากทั่วประเทศนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอเปิดงาน Nasak Run for Life 2022 วิ่งด้วยใจให้ด้วยรักณบัดนี้ครับ
ก็ขอขอบคุณท่านสสชุมพลจุลไสยนะคะ พิธีการเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เหลือแต่พิธีเรานะคะ10 กิโลพร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ กรรมการด้านหลังแยก fun run ด้วย 5 กิโลด้านหลังนะคะ ตัดตอนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ check mark นะคะ แล้ว 10 กิโลจะต้องมี 10 กิโลจะต้องมีเชือกมาสองเส้นนะคะ มาถึงเส้นชัยลักไก่ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นักวิ่งมาทั่วประเทศนะคะ กล้องทุกตัวท่านจะผ่านกล้องทุกตัวนะคะ ถ้าเกิดการประท้วงขึ้นมาเราจะมีการรีกลับดูเพื่อที่จะดูว่าใครเข้าที่หนึ่งที่สองนะคะ เพราะว่าวันนี้มีเงินรางวัลด้วยทำให้พวกเราอย่าเพิ่ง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 ยังไม่วิ่งนะคะ ขณะนี้6:07นะคะ 6:07นะคะ เราจะเริ่มนับถอยหลังนะคะ ตั้งแต่ พร้อมไหมคะ พร้อมเรานับพร้อมกันเลยนักวิ่งนักวิ่งอยู่ข้างในนะคะ กรรมการดูด้วยนะคะ ไม่มีการวิ่งก่อนนะคะ รถตำรวจพร้อมนะคะ10 กิโลเดี๋ยวรถตำรวจจะนำไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านดู รถได้ดีแล้วเส้นทางท่านดูให้ดีนะคะ เดี๋ยวเราจะนับด้วยกันนะคะ 9 5 4 3 2 1
ต่อไปจะเป็นรุ่นฟันรัน 5 กิโลเมตรนะคะ ชาย 50-59 ปีนะคะ เด็กหญิง กิติการถาพรค่ะ จากเพิ่มพูนสวีค่ะ แล้วก็โรงเรียนสวีพิทยาค่ะ ลำดับที่2ค่ะ นางสาวณัฐชยาจำชู ลำดับที่3นะคะ นางสาวสุวรรณีชำนาญเนตรค่ะ จากร้าน นายพนมนพชำนาญค่ะ
สวัสดีค่ะ กิจกรรมงานวิ่ง Nasak Run For Life เริ่มต้นมาจากวิ่ง 19 หมู่บ้าน วิ่งลดโรคเพิ่มโชคสุขภาพ หลังจากนั้นเราก็ขยับขึ้นมาเพื่อที่จะวิ่งให้ได้ระดับในพื้นที่ที่เขากำลังวิ่งกันอยู่นะคะ ตามระเบียบและกติกาที่เราจัดขึ้น วัตถุประสงค์ก็คือต้องการที่จะให้คนในพื้นที่ได้รับการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ หรือว่าบุคคลทั่วไป
ต่อไปเป็นมินิมาราธอนนะคะ
ณเวลานี้เราจัดเป็นครั้งที่ 2 นาสัก
ประเภทชายอายุ
Run for Life
40-49 ปีนะคะ
ก็ได้ผู้วิ่งแล้วก็นักวิ่งในพื้นที่ที่เขาวิ่งแล้วสามารถยกระดับตัวเองได้โดยการที่ไปได้อันดับ 1 2 3 4 5 มาก็ประมาณรวมๆ30 คนในตำบลนาสัก
เดี๋ยวขอเรียนเชิญกำนันวิมลเกิดเขาทะลุนะคะ
ที่วิ่งโดย สายเลือด
ขึ้นมอบรรางวัลให้กับมินิมาราธอนนะคะประเภทชายอายุ
โดยอาชีพแล้วก็รักการวิ่ง อันนั้นคือวัตถุประสงค์ของเราคือต้องการให้คนกลุ่มนี้เป็นผู้นำการออกกำลังกาย
40-49 ปีค่ะ
ไม่ว่าจะในเรื่องของการวิ่งหรือออกกำลังกายเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่ให้สุขภาพแข็งแรงต่อสู้กับ
ลำดับที่1นะคะนายสว่างพงศ์กุลสาโรจน์ค่ะ
วิ่งลดโรคเพิ่มโชคสุขภาพนั่นมาจากเงินของสปสช.เริ่มแรกเลยนะคะณบัดนี้เวลานี้จากสภาพที่เห็นพื้นที่ที่เห็นก็รู้สึกภาคภูมิใจที่สามารถ เป็นคนเริ่มต้นให้ชาวบ้านในพื้นที่ตำบล Nasak รักการออกกำลังกายนี่คือวัตถุประสงค์หลักเลยเพื่อสุขภาพที่ดี
ลำดับที่ 2นะคะนายพิชิต
ป้องกันการเกิดโรคต่างๆก็คือการออกกำลังกายไม่มีใครรักเราเท่าตัวเราเองนะคะ
เกตมณีค่ะอ๋อ ขอโทษค่ะลำดับที่ 2 ค่ะนายพิเชษเกตมณีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชาย ลำดับค่ะ นฤพลยังชำนาญค่ะ
ก็วันนี้ถือว่า ตำบล Nasak นะครับได้จัดงานวิ่ง ก็อยู่ในช่วงที่จะ
ลำดับที่ 4นะคะนายกิติพงศ์ศรีธาราค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับโดยเฉพาะเป้าหมายที่จัดในครั้งนี้ก็คือจะหารายได้เพื่อที่จะซื้อรถวินแชร์ให้กับผู้ป่วยซึ่งอยู่ในตำบล Nasak
แล้วก็ลำดับที่ 5นะคะนายสมภพจันชาวนาจากไข่มุกอันดามันภูเก็ตค่ะ
นะครับโดยเฉพาะตำบล Nasak เนี่ยก็ถือว่า เราจัดกันที่ ถ้ำธารน้ำลอดตรงนี้ครับซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดชุมพรนะครับและตอนนี้เราก็มีการพัฒนาในพื้นที่ตรงนี้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว นะครับโดยเฉพาะ ถ้ำธารน้ำลอดเนี่ยครับ เราจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปชมช่วงสงกรานต์นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่บุญและวาสนาด้วยครับเพราะว่าบางปีเนี่ยเราก็สามารถเดิน เลาะถ้ำกันไปได้แต่
นักวิ่งทุกท่านคะเดี๋ยวถ้าท่านเสร็จกิจกรรมแล้วนะคะเราจะมีกิจกรรมต่อไปนะคะ
บางปีเนี่ยถ้าว่าปริมาณน้ำเราก็ไม่เข้าได้เพราะนั้นเนี่ย
มีตักบาตรรอบถ้ำนะคะถ้าใครไม่รีบนะคะ
ในถ้ำเนี่ยคือยังมีความสมบูรณ์มากสุด
มีของ
นะครับมีถ้ำประกายเพชร
ตักบาตรบริการของหมู่บ้านอยู่ด้านหน้านะคะถ้ายังไม่รีบได้ทำบุญตักบาตรด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ
หรือว่าถ้ำต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเชิญชวนให้พี่น้อง ทั่วประเทศไทยหรือว่าชาวจังหวัดชุมพรได้มีโอกาสมาเที่ยวที่ถ้ำธารน้ำลอดตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดชุมพรและเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของตำบล Nasak ครับ
ต่อไปเป็นฟันรัน 5 กิโลเมตรหญิงนะคะอายุ 15-18 ปี หญิง